อ๋อคุณมันเข้าไม่ได้
เจ็บมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูก
แป๊บนึงนะมันกัน
นิดนึงลูก
มันเอาไปแทนที่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบาดมือเจ็บ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือกันโดนเนื้อ
นิดนึงนิดนึง
ค่ะค่ะค่ะ
จะได้ไม่โดนแต่มันจะรู้สึกนิดนึง
น่ะที่พี่บอกไงว่าเขาจะยัดเข้าไปให้แล้วเดี๋ยวเขายัด
อ๋อค่ะ
จะค่อยๆมันมีไอ้ลูบิเคตไหมอ๋อนิดเดียวเอง
เดียวไม่มีอะไรมากมาย อ่า แบมือ
แม่มือค่ะ
เหยียดนิ้วลงไปเหยียดนิ้วลงไปลูก
โอเค
ค่ะอ๋อ
เจ็บนิดนึง
มันจะเจ็บนิดนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
นั่งเฉยๆนะอย่าขยับนะ
หยุดขยับมือนะ
โอเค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 
อย่ากระตุกนะ
จับลูกพี่ไหม
ได้
อย่ากระตุกนะ
เย้ ต่อ
จบแล้ว
หมดยังเอายัง
บอกแล้ว
แล้วออกแล้ว
แล้วลูกพออย่า
มัน
อ่า
เพิ่งล้างเดี๋ยวว่า
ขาดแล้วมันขาดแล้วลูกมันขาดแล้วจะเป็น
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ร้องทำไมอ่ะ
นิดนึงลูก เจ็บนิดนึงเพราะว่า ล้างแล้วลูกล้างออกแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดนึงเอ้
จบ
ย แน่
โอ้
พี่ขอบคุณ
มันไม่เจ็บอะไรมันแค่แสบแสบแอลกอฮอล์
หายแล้ว